ฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้เป็นหยินโยคะนะคะห้าท่าของหยินโยคะนะคะหยินโยคะคืออะไรคือการใช้ความ ผ่อนคลายในการฝึกนะคะ ไม่เน้นการเข้าท่าโดยใช้ เอ่อการบิดหรือการ ใช้พลังงานในการเข้าท่านะคะ แค่เข้าท่าเหมือนกันในทุกๆวันที่เราฝึก แต่ว่าเราใช้แรงโน้มถ่วงโลกในการเข้าท่านะคะ ไม่เข้าลึกไม่เข้า การเข้าท่าของหยินโยคะ ถ้าจะให้เข้าลึกเข้า เข้าท่าได้ สวยกว่าปกติ เข้าลึกกว่าปกติ ให้กล้ามเนื้อทำงานได้มากกว่าปกติ คือการหายใจช่วยในการเข้าท่านะคะ ไม่กด ไม่ใช้แรงในการกดนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ อุปกรณ์วันนี้คือหมอนหนึ่งใบนะคะ แต่ถ้า หยินโยคะเป็นโยคะที่ง่ายสามารถฝึกได้ตั้งแต่ตื่นนอนหรือก่อนนอนฝึกที่เตียงได้เลยนะคะ ถ้าใครสะดวกก็สามารถทำได้ในทุกๆวันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ นั่งพักส้นเท้านะคะ เดี๋ยวเราวอร์มกันสักครู่ก่อนเนาะ หายใจเข้าเหยียดแขนสูงดึงซี่โครงขึ้น ลดหัวไหล่ปักก้นลงหาพื้นค่ะ แผ่นหลังสยาย หายใจออกเอื้อมมือไปที่ด้านหน้าค่ะ slow motion ไว้นะคะ ฝึกให้ช้าจะได้ละเอียดขึ้นค่ะ เอื้อมแค่มือตัวตรงนะคะ ขวาบนซ้ายล่างประสานนิ้วค่ะ หายใจเข้าดึงออกไปช้าๆค่ะ ศอกไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ งอศอกเล็กน้อยได้ หัวไหล่ผ่อนคลายลงมา หลังล่างยืดเอาไว้ มองที่กำปั้นค่ะ ฝึกสายตาไปด้วย จะทำให้เราฝึก ด้านในเพิ่มมากขึ้นนะคะ ฝึกให้ร่างกายเราสบายขึ้นนะคะ แม้ว่าจะอยู่ในอาสนะที่ท้าทายนะคะ หายใจเข้าหมุนกลับ หายใจออกเหยียดขึ้นหาเพดาน เอนไปทางด้านขวา จมก้นด้านซ้ายล้างเอาไว้ค่ะ ค่อยๆลำตัวขึ้นหาเพดานค่ะ เคลื่อนไหวโดยนึกถึงการ slow motion ไว้นะคะ จดจ่อลมหายใจหาจุดมองค่ะ ใครไหวมองเพดานค่ะ ใครไม่ไหวมองที่ข้อมือค่ะ หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง คลายแขนค่ะ สลับข้างค่ะ เมื่อกี้ซ้ายบนขวาล่างทีนี้ขวาบนซ้ายล่างนะคะ ให้ศอกงอเล็กน้อยได้นะคะ ใครยังแขนไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ ให้รู้สึกว่ายืดที่ข้อมือด้านบนนะคะ หัวไหล่ลึก รู้สึกว่าก้านคอยาว ยกแขนขึ้น เหมือนเชือกดึงกลางกระหม่อมนะคะ หายใจเข้าหมุนกลับเหยียดแขนขึ้นหาเพดาน เอนลำตัวไปทางด้านซ้าย จมก้นด้านขวา ดึงกำปั้นออกไปค่ะ รู้สึกถึงการยืดของหลังล่างเยอะๆนะคะ หัวไหล่ดึงกลับเล็กน้อย หาจุดมองค่ะ หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง หายใจออกคลายแขน วาดแขนขึ้นหายใจเข้า เหมือนหลังเราแยกออกจากกันนะคะ มือซ้ายวางลงมาข้างลำตัว มือ มือขวาจับขมับซ้ายค่ะ ลด ศีรษะหา หัวไหล่ขวานะคะ ถ้าไหว ลดหัวไหล่ซ้ายลงไปเรื่อยๆนะคะ รู้สึกว่าเจอเส้นที่ตึงที่สุดแบบค้างเอาไว้ค่ะ หายใจให้สบายค่ะ กลับมาตั้งตรงค่ะ หายใจเข้าวาดแขนกว้างสูง สยายที่แผ่นหลัง หายใจออกวางมือขวาลง มือซ้ายจับขมับค่ะ ดึงคางให้ห่างออกไปแล้วทิ้งหัวไหล่ให้ลึกลง เอียง คอไปด้านซ้ายค่ะ หาเส้นที่คอตึงที่สุด แล้วค้างไว้ตรงนั้นค่ะ ลดหัวไหล่ให้ห่างจากข้างค่ะ ที่เหลือจดจ่อกับลมหายใจนะคะ สายตาหาจุด จุดนะคะ หายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะ วาดแขนกว้างสูง หายใจออกวางมือด้านหลัง งอข้อศอกเล็กน้อยดันอกแอนขึ้นมา บีบเข่าบีบก้น บีบหน้าท้อง ค่อยๆยกสะโพกลอย ทิ้งศีรษะลงหาพื้นค่ะ หนีบเข่าไว้นะคะ หนีบหน้าท้องไว้ รู้สึกคลายที่หลังล่างนะคะ ถ้าไหวเดินมือ ใกล้กับส้นเท้าลึกขึ้นลึกขึ้นนะคะ slow motion นะคะ ทีละนิดทีละนิดนะคะ โดยเช็คหลังล่างว่ายังคลายอยู่นะคะ หลังล่างอย่ากดนะคะ แล้วค่อยๆ พับตัวยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ พยุงแล้ววางนะคะ เหยียดสองขาไปด้านหน้า หมุนข้อเท้าค่ะ หมุนไปทางด้านขวาพร้อมกัน หมุนให้เป็นวงกลมกว้างๆหมุนกลับค่ะ ดันเท้าลงหาพื้น แล้วตั้งเท้าขึ้นค่ะ สักห้ารอบค่ะ สอง สาม เกร็ง สี่ ถอย ถอยปลายเท้าค่ะ ห้า เสร็จแล้วหายใจเข้าว่างแขนว่างสูง สยายแผ่นหลังขึ้น หายใจออกค่อยๆยืดตัวไปให้ไกลเอาหมอนวางที่ หน้าขานะคะ เราจะยืด ยืดแล้ววาง ศีรษะลงที่หมอนนะคะ ยืดแล้วแตะ ทิ้งตัวสบายๆนะคะ ถ้าหลังเริ่มงอ ท่านี้จะช่วย support หลังนะคะ โดยใช้หมอนเนาะ ใครที่พับตัวไม่ลง หมอนช่วยได้ ศีรษะถึงหมอนถือว่าโอเคแล้วนะคะ สำหรับหยินโยคะเราจะไม่กด เราจะไม่ใช้แรง ของเราในการกดเพื่อให้เข้าท่าได้นะคะ ทำท่าสบายๆ คลาสนี้เราเน้นให้ร่างกายสบายนะคะ ยกแขนขึ้น พับตัวอีกรอบหนึ่งค่ะ ปล่อยวางการควบคุมทุกอย่างเลยนะคะ หายใจให้สบายที่สุด ปล่อยให้ลมหายใจลึกเองผ่อนคลายเองนะคะ ถ้าทุกอย่างผ่อนคลายแล้วร่างกายเราจะเข้าท่าลึกได้เองโดยอัตโนมัตินะคะ จากที่เราฝึกมาทุกๆวัน ร่างกายเราจำท่าได้แล้วค่ะ พอร่างกายเรารู้สึกผ่อนคลาย ร่างกายเราจะสามารถทำงานได้ตามอัตโนมัติ คือจะเข้าท่าอย่างที่เราฝึกมาในทุกๆวัน โดยที่เราไม่ต้อง ใช้แรงในการกดนะคะ ยกแขนขึ้น แขนลง นั่ง กางขาทั้งสองข้างออก หาแมทให้ได้มากที่สุดนะคะ เราจะพับตัวนะคะ ใช้หมอนในการพับตัวนะคะ เอ่อ ปกติเราจะใช้แรงกดในการพับใช่ไหม แต่ถ้าเป็นหยินโยคะ เราจะพับโดยไม่ใช้แรงกด เราจะ เท่าที่ได้เราก็เลยใช้หมอนในการรองศีรษะนะคะ ยกแขนขึ้น พนมสูง หายใจออกค่อยๆพับตัวลงไปค่ะ
วางศีรษะไปที่หมอนเลยนะคะ ไม่ต้องดัน ไม่ใช่ออกแรงในการกดการพับนะคะ ค้างไว้ค่ะ สาม สอง หนึ่ง ยืดขึ้น
ขออีกรอบค่ะ หายใจเข้า หายใจออก พับตัวลงค่ะ
ไม่โก่งหลังนะคะ พยายามให้หลังล่างยืด ให้ร่างกายยืดหยุ่นนะคะ ให้ร่างกายลงเองนะคะ ไม่ใช้แรงในการกด นะคะ สอง หนึ่ง แล้วค่อยโยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ ห้า ท่าหยินโยคะในวันนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะสามารถทำตามได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ